ล่าสุดค่ะกยศนะคะได้ปรับวิธีคำนวณใหม่ให้น้องๆสามารถลดหนี้ได้เร็วขึ้นค่ะ ทางด้านของผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่าหนึ่งชื่อที่เราคุ้นหูกันดีนั่นคือกยศนี่แหละค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าตามที่ประชุมคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยค่ะก็ได้มีการหารือแนวทางในการคำนวณยอดหนี้ของลูกหนี้ของกองทุนกยศใหม่โดยจะคำนวณภาระหนี้ของลูกหนี้นะคะที่มีอยู่ในปัจจุบันใหม่ให้เป็นไปตามพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ค่ะและจะมีผลบังคับใช้นะคะตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะโดยการคำนวณนะคะจะเริ่มใหม่ตั้งแต่วันแรกที่ลูกหนี้ได้ชำระหนี้ให้กับกองทุนกยศ
ค่ะ
ซึ่งปรับลำดับการตัดยอดหนี้จากเดิมเมื่อลูกหนี้ผ่อนชำระหนี้มาแล้วนะคะก็จะตัดยอดดอกเบี้ยผิดนัดชำระยอดดอกเบี้ยที่เกิดใหม่และก็เงินต้นแต่การคำนวณใหม่ค่ะจะปรับลำดับเริ่มจากการตัดเงินต้นจากนั้นนะคะก็จะตัดดอกที่เกิดขึ้นใหม่และชำระดอกเบี้ยผิดนัดชำระค่ะ
อันนี้ก็จากเดิมเนี่ยนะร้อยละ 18 ค่ะ เบี้ยปรับลดเหลือร้อยละ 0.5 คุณมันหายไปไหนเยอะมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โดยการคำนวณใหม่เนี่ยจะครอบคลุมลูกหนี้ที่ยังมีสถานะเป็นลูกหนี้ของกองทุนกยศ ประมาณ 3.5 ล้านรายนะคะสำหรับลูกหนี้ที่ผ่อนชำระมาแล้ว เมื่อคำนวณใหม่ก็จะมีภาระหนี้ลดลงไปอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ส่วนลูกหนี้บางรายที่ยังผ่อนอยู่แล้วก็ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยหากเมื่อคำนวณใหม่อาจจะหมดหนี้หรือปิดหนี้ไปเลยก็ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยหากบางรายที่ได้มีการชำระค่าปรับเงินต้นกยศนะคะ ก็จะมีการดำเนินการคืนให้ อย่างไรก็ตามการปรับโครงสร้างหนี้ดังกล่าวเนี่ยจะนำร่องกลุ่มลูกหนี้ที่ถูกอายัดเงินเดือน แล้วก็กลุ่มที่ถูกฟ้องร้อง และอยู่ในชั้นของกรมบังคับคดี โดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2566 นี้ค่ะ